หม้อข้าวหม้อแกงลิงจ้าทุกคน นี่ ชอบแดดรำไรนะ น้องชอบแดดรำไรนะคะ นี่นี่นี่หม้อข้าวหม้อแกงลิง วิธีเลี้ยงนะคะ ก็ให้อยู่ใต้ร่มไม้ใบเงานะคะ ใบบังนะจ๊ะ แล้วก็ การให้ปุ๋ยนะคะ จะเป็นออสโมโคสนะคะ สูตรเสมอนะ รดน้ำช่วงเช้านะจ๊ะทุกคนวันละครั้งเดียวนะคะ นี่นะ วัสดุปลูกนะ มะพร้าวสับจ้ะมะพร้าวสับ ปลูกมะพร้าวสับ เห็นไหม เขาสวยนะนี่ เห็นเปล่า สวยงาม สวยงามมากๆ นี่ ชอบแดดรำไรจ้า มาดูซิในกระป๋องนี่เป็นไร ในกระป๋อง เปิดมา เปิดพระอบ พบอะไร ไม่มีอะไร อันนี้เอาไว้กินแมลงได้ ไว้ให้แมลงกิน <laughs> ไม่ใช่ไว้ให้แมลงกิน เวลาแมลงมาตอมใช่เปล่า แมลงก็จะเข้าไปอยู่นี้ ก็จะปิดฝาให้ จ้าทุกคน หม้อข้าวหม้อแกงลิง ข้าวหม้อแกงลิง ดูไป อ่ะ วันนี้ออกมาขายของจ้า นี่ วันนี้วันศุกร์ มาขายต้นไม้จ้าทุกคน นี่สนใจสั่งซื้อได้นะ ส่งให้ ส่งให้ 200เท่านั้น ค่าส่งต่างหาก ค่าส่งตามจริง มาดู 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 มาดูเลย เห็นเปล่า เห็นหรือเปล่า ปรึ๊บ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 